ขายหัวเราะ Studio Podcast Laugh Life Balance.
สั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆ จากขายหัวเราะ
นักบุญ วิญญาณ บาป แกจะไปไหนวะชาลี จูโน่ วิญญาณฆาตกรต่อเนื่องผู้ฆ่าคนมานับสิบชีวิตโดยไม่มีสาเหตุและถูกปลิดชีพด้วยโทษประหารชีวิตเอ่ยถามชาลี เพื่อนสนิทที่โหดเหี้ยมยิ่งกว่าเมื่อเขาก้าวข้ามมาจากประตูนรกเป็นคนสุดท้าย เป็นที่รู้กันดีว่าชาลีคืออาชญากรหนุ่มหน้าตาอ่อนโยนที่ออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปหาครอบครัวอีก ฆ่าคนไม่เลือกหน้าเพราะหวังทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆ ข่มขืนหญิงสาวที่อยู่นอกบ้านในยามวิกาลก่อนจะกระชากวิญญาณของหล่อนออกจากร่างอย่างทารุณ ขโมยทุกสิ่งเมื่อมีโอกาส พร้อมด้วยความผิดอีกมากมายหลายกระทงแทบจะพรรณนาไม่ไหว ตำนานนักฆ่าหน้าหยกคนนี้ปิดลงด้วยปลายมีดของอันธพาลที่เขาไปมีเรื่องด้วยแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ วันนี้เป็นวันปลดปล่อยวิญญาณเขาจึงถูกปลดปล่อยจากนรกชั้นต่ำสุดเป็นครั้งแรกหลังจากทุกข์ทนอยู่หลายสิบปี ไชน่าทาวน์ ฉันอยากกินอาหารจีน ชาลีไม่ได้หมายถึงหูฉลามแต่เขาหมายถึงอาหารเซ่นไหว้ที่มักแปรผันไปตามท้องที่และฐานะทางสังคมของผู้ไหว้ เข้าท่าแฮะ นี่ฉันเกือบลืมรสชาติพวกนั้นไปแล้วนะเนี่ย ช่วยไม่ได้ มีแต่คนดีเท่านั้นแหละที่จะได้อยู่ในที่ดีๆเมื่อตายไปแล้ว ปากดี รู้แบบนั้นแล้วแกทำไมมาตกนรกเหมือนฉันวะ ก็ฉันเลือกไม่ได้นี่ว่า พ่อแม่ฉันก็ไม่มีตายายก็สอนฉันไม่ได้ ฉันเลยไม่สนใจความสุขความทุกข์ของคนอื่น สมัยนี้เขาเรียกอะไรนะ อืมไซโคพาธมั้ง พูดอีกก็ถูกอีกว่ะ พ่อแม่ฉันก็เหมือนกัน นี่ถ้าเราได้เกิดในครอบครัวรวยๆเราคงไม่เป็นแบบนี้หรอก หลังจากสาธยายกันจนพอใจแล้วว่าตัวเองกลายเป็นคนบาปโดยไม่ตั้งใจเพราะครอบครัวและสังคมได้ยังไง ก็ถึงเวลาออกเดินทาง ไม่นานนักทั้งคู่ก็มาถึงไชน่าทาวน์อันพลุกพล่าน ป้ายโฆษณาภาษาจีนประดับสลับกับโคมไฟกระดาษสีแดงเขียนด้วยอักษรจีนสีทองเรียงรายตลอดสองฟากฝั่ง ทั้งชาลีและจูโน่เริ่มกวาดสายตามองหาอาหารในสำรับเล็กที่วางไว้เส้นวิญญาณพเนจร ไปทางนี้กัน ชาลีชี้ให้จูโน่ดูเป้าหมาย เป็นของเส้นกองโตฝั่งตรงข้ามถนน ทั้งคู่เตรียมจะพุ่งตัวแข่งกันไปให้ถึง ก่อนที่สายตาของจูโน่จะไปเจอเข้ากับบางอย่าง วิญญาณโกรธแค้นหลายสิบชีวิตรออยู่ตรงนั้น ชาลีกวาดสายตาอีกครั้งก็พบว่ามีเหยื่อของเขาปะปนอยู่เช่นกัน เขาจำได้เพราะไม่เคยลืมสีหน้าหวาดกลัวและเจ็บปวดของเหยื่อทุกคนตอนก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ แต่ก่อนเขาจดจำได้เพราะภาคภูมิใจ ตอนนี้ความจำเหล่านั้นกลับให้เขาเกลียดตัวเองฝังลึก แยกกันไปดีกว่า จูโน่เสนอทางเลือกที่น่าจะดีที่สุดในเวลานี้ เขาพุ่งหายไปที่มุมตึกใกล้ที่สุด ก่อนที่วิญญาณที่เป็นโจทก์เก่าของเขาจะหายตามไปด้วย วิญญาณอีกฟากถนนในเวลานี้เป็นผลงานการฆ่าของชาลีคนเดียวเท่านั้น เขาไม่คิดหนีแน่ เพราะไม่มีอะไรน่าสะพรึงกลัวไปกว่าการต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและมืดมนเพียงลำพังในขุมนรกที่มีไฟบรรลัยกันลุกโหมตลอดเวลา และหากคืนนี้สิ้นสุดลง เขาก็จะถูกดึงกลับไปรับกรรมเช่นเดิม เวลานี้เขาคิดเพียงว่าจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเขายอมให้เหยื่อของเขาจะได้ระบายความแค้น ความทรมาน เพื่อให้ความผิดของเขาเจือจางลงบ้าง แกฆ่าพวกเราทำไม หนึ่งในวิญญาณเหยื่อถามเขา ในขณะที่ลอยใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ร่างแดงฉานด้วยเลือด ตรงคอมีบาดแผลฉกรรจ์ มาหยุดอยู่ตรงหน้าชาลีเพื่อรอคำตอบ มันคงเป็นความเกลียดชังของเขาเองนั่นแหละ ความเกลียดชังที่มีต่อโลก ต่อชีวิตที่มันไม่ยุติธรรมกับเขามาตั้งแต่ต้น เขาไม่ได้ทำร้ายตากับยายหรือพ่อแม่ตัวเอง แต่ต้องมีใครสักคนมารองรับความแค้นอันนี้ นี่น่าจะเป็นคำตอบที่ตรงกับความคิดเขามากที่สุด แต่ชาลีไม่เห็นหนทางที่จะเรียบเรียงมันออกมาให้เหยื่อหลายสิบชีวิตของเขาฟังได้โดยไม่เจ็บแค้น ยิ่งไปกว่านั้น เขายังไม่กล้าพอที่จะพูดด้วยซ้ำ ความเกลียดชังตัวเองที่แปรสภาพไปเป็นความเกลียดชังคนอื่นแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย ความคิดแวบนั้นปรากฏในสมองของชาลี เขาไม่แน่ใจหรอกว่าที่ตัวเองคิดถูกต้องหรือเปล่า แต่หัวใจที่หนักอึ้งของเขาค่อยๆรู้สึกผ่อนคลายอย่างประหลาด ความรู้สึกบางอย่างได้เข้ามาแทนที่ความเกลียดชัง เหมือนน้ำสะอาดที่ไหลเข้ามาเจือจางน้ำเสียในลำธารให้ใสสะอาดขึ้น แต่ไม่ว่าในใจจะคิดอะไร ชาลีก็ยังคงนิ่งเงียบ เผชิญหน้ากับเหยื่อของเขาโดยไม่มีคำตอบจากปากแม้แต่คำเดียว ฝ่ายตรงข้ามยิ่งโกรธแค้นเตรียมจะฟาดมือลงไปยังชาลีโดยที่เจ้าตัวก็ไม่โต้ตอบอะไร ไวเท่าความคิด แสงสว่างไร้ที่มาก็สาดจ้าเข้ามากึ่งกลางระหว่างชาลีกับวิญญาณของเหยื่อ ก่อนจะเปลี่ยนรูปเป็นหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยแปลกตาในชุดคลุมสีขาวยาวถึงพื้น ถ้าชาลีตาไม่ฝาดหญิงสาวคนนี้มีแสงเรืองรอบๆร่างราวกับหลอดไฟ แอล อี ดี พอได้มองใกล้ๆชัดๆชาลีจำใบหน้าเธอได้แม่นยำ ดวงตาเริ่มอุ่นและมีน้ำตาคลอ เขาเผลอก้าวเข้าไปหาเธอ ทรุดตัวลงกับพื้นในท่าคุกเข่า
ชาลี ฉันยกโทษให้คุณแล้ว ฉันแค่อยากจะให้คุณเห็นความจริงเท่านั้น
หญิงสาวใช้มือทั้งสองข้างจับมือของชาลีเอาไว้แล้วหลับตาช้าๆ แสงจ้าขนาดใหญ่ฉายขึ้นอีกครั้ง แสงแดดนอกหน้าต่างร้อนเจิดจ้าเหมือนเป็นตอนบ่าย แต่เพราะมีหน้าต่างเพียงบานเดียว ห้องทั้งห้องจึงอับแสงแม้เป็นกลางวัน หญิงชราที่ดูอาการคล้ายคนนอนติดเตียง เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างบานเดียวกับชาลีด้วยสายตาว่างเปล่า เขาพยายามกวาดตาไปรอบห้อง กรอบรูปกรอบเดียวตรงหัวเตียงของหญิงชราทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง
คุณจำเขาได้ใช่ไหม
ทำไมจะจำไม่ได้ เด็กหนุ่มที่อยู่ในรูปกำลังเร่งฝีเท้ากลับบ้านในคืนฝนพรำพร้อมกับอาหารและยาหลายชนิดในมือ เขาคงจะรีบกลับมาหาแม่โดยไม่รู้เลยว่ามีมัจจุราชในร่างคนดักรอเขาอยู่ตรงซอกตึก มันฆ่าเขาพร้อมจากไปด้วยอาหารบางอย่างที่มันชอบกับเงินเดือนทั้งเดือนของเด็กหนุ่ม ร่างของเขาจมกองเลือดอยู่ในมุมมืดหลายชั่วโมง และหากแม่เขานอนติดเตียงแบบนี้แต่แรกเธอคงไม่มีโอกาสได้บอกลาลูกชายเลยสักครั้ง ขณะนี้มัจจุราชตนนั้นยืนมองชีวิตที่เหลืออยู่ของหญิงชราแล้วเกลียดชังตัวมันเองอย่างจับใจ ดูจากอาการเลื่อนลอยตอนนี้เขาเองก็ไม่แน่ใจ เธอจะรับรู้ไหมว่า ลูกชายของเธอจากไปแล้ว หลังจากนั้นแสงสว่างวาบปรากฏตรงหน้าชาลีอีกหลายสิบรอบ หญิงสาวพาเขาไปอีกหลายที่ในเวลาไล่เลี่ยกัน บางครอบครัวกลายเป็นบ้านร้างเพราะสูญเสียคนในครอบครัวทั้งหมดไป บางครอบครัวพ่อเลี้ยงลูกเล็กๆอย่างสับสนและเดียวดายเพราะชาลีเป็นคนพรากแม่ไปจากพวกเขา บ้านบางหลัง หญิงสาวสะสวยยังคงร้องไห้ตาบวมใต้ผนังบ้านที่ติดรูปแต่งงานของเธอเอง เพราะเจ้าบ่าวของเธอเสียชีวิตจากเหตุฆาตกรรมโหดเหี้ยมหลังแต่งงานได้ไม่นาน กว่าตำรวจจะรู้ตัวคนร้ายก็ตอนมันเอาแหวนแต่งงานของเขาไปขายที่โรงจำนำ เขารีบสะกิดบอกหญิงลึกลับให้ไปจากที่นั่น เพราะไม่อาจสู้สายตาของหญิงสาว แม้เธอจะมองไม่เห็นเขาก็ตาม แสงสว่างสาดมาอีกครั้ง บ้านหลังนี้ดูอบอุ่นกว่าหลังอื่น ชายชรากับหญิงชรานั่งคนละมุมบนโต๊ะ ทั้งคู่จับมือกันเพื่ออธิษฐานก่อนกินอาหาร ชาลีไม่เข้าใจ กระทั่งเขากวาดตาไปเห็นชุดจานชามอีกชุดที่ตั้งอยู่อีกมุมของโต๊ะโดยไม่มีใครนั่งอยู่บนเก้าอี้
พ่อแม่ฉันเอง พวกท่านยังจัดอาหารให้ฉันเหมือนเมื่อก่อน ถึงฉันจะตายไปหลายปีแล้วก็ตาม
คุณไม่ควรให้อภัยผมเลย ชาลีร้องไห้โฮเป็นครั้งแรกในชีวิต จริงๆแล้วจะพูดว่าในชีวิตก็ไม่ถูกนัก เพราะตอนยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่เคยร้องไห้ ชาลีรู้มาตลอดว่าโลกไม่ยุติธรรมกับเขา แต่วันนี้เพิ่งได้เห็นกับตาว่าสิ่งที่เขาคืนให้โลกกลับไม่ยุติธรรมยิ่งกว่า
แต่ฉันให้อภัยไปแล้วชาลี และถ้าคุณให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง มันก็จะจบเร็วขึ้น อย่าหยุดพยายามล่ะ รู้ไหม
เธอจับมือเขาแน่น ก่อนจะมีแสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังล้มลงแล้วลอยแบบไร้แรงโน้มถ่วง ไม่รู้วันเวลาอีกต่อไป
หลวงพ่อคะ อยู่หรือเปล่า
ชายชราตื่นจากภวังค์หลังจากนึกอยู่นานว่าเคยเจอหญิงสาวตรงหน้าที่ไหน ผ่านช่องบนแผ่นไม้บางๆที่ฉลุลวดลายวิจิตร เขาอาจมองเห็นเธอไม่ชัดนัก แต่แววตาที่มองลอดเข้ามาและน้ำเสียงที่ได้ยิน บอกเขาว่า เธอคือคนที่เขาเคยรู้จักมานานแสนนาน
ดิฉันมีบาปจะสารภาพค่ะ ดิฉันได้ทำสิ่งที่ผิดมหันต์ลงไป
ว่ามาได้เลยลูก ไม่ต้องกังวลนะ เราทุกคนล้วนมีบาปติดตัวเหมือนเหมือนกัน
อกหัก ความเหงา คนเจ้าชู้ ความหึงหวง หรือการนอกใจ ทุกเรื่องราวความรักที่คุณสงสัย จะถูกคลี่คลายด้วย pop science แบบเข้าใจง่ายสุดๆ ไปกับหนังสือชุด Theory of Love โดยคุณหมอปีเชษฐ์โชติศักดิ์ หนังสือทั้ง สาม เล่ม Theory of Love Theory of Loneliness และ Theory of Us กลับมาตามคำเรียกร้องในราคาพิเศษพร้อมลายเซ็น ลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งฟรี สั่งจองด่วนที่เพจบันลือบุ๊กส์และเว็บ Minimal Store ติดตามสั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆจากขายหัวเราะได้ทุกวันอังคารนะคะ